ไฟแป๊บๆติดแล้วนะติดแล้วนะคะ
ยกตัวตรงๆเลยนะครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆเลยถวายท่านสองมือ สาธุครับสาธุ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะวันนี้เช้าวันทำงานนะครับจันทร์ที่ 26 เมษายน 2564 อยู่กันที่เพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธา นะครับที่มีต่อพระธุดงค์นะฮะว่าหลวง ตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะฮะ ทำไมไปนั่งฝั่งนู้น ไปนั่งซุปมาให้ รอยกน้ำทำไมไม่ไปรับพรก่อน
น้ำแจกไปเป็นน้ำมนต์เลยนะคะแจกไปเป็นน้ำมนต์เลยน้ำกันเอาไปหมดก็ได้นะเอาไปหมดเลยเป็นแจกลูกแจกหลานนะคะ แจกลูกแจกหลานเอาไปหมดเลย
อนุโมทนาสาธุนะฮะกับทุกท่านนะครับที่ นำสิ่งของต่างๆมาถวายให้กับพระธุดงค์นะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ถวายเป็นทานหมดนะฮะท่านเมตตา ครับยกให้เป็นทาน บริจาคหลายทางกันเลย
น้ำวางไว้เลยค่ะน้ำวางไว้เลยแจกเป็นน้ำมนต์ต้องขวดสองขวดนะคะ
ยกสองมือเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันพระใหญ่นะฮะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าวันศีล ยกสองมือเลยครับตัวตรงๆนะครับสาธุ ยกสองมือเลยนะครับ สาธุครับ ยกสองมือเลยครับถ้ายกได้ยกไม่ได้จับไว้สองมือจับไว้สาธุ ไปเลยครับไปเลย ออกเลยจ้ะ ริมครับ
ไปดูไปเลยครับ
ขณะนี้เนี่ยท่านออกจาริกธุดงค์นะฮะสู่ถนนหลักแล้วนะครับ สาธุครับเดี๋ยวมีลูกศิษย์มาเก็บครับพ่อสาธุเอายาเวชภัณฑ์มาถวายนะ
จัดครับฝากบอกรถนำห่างสัก100 เมตรครับ
วิทยุไหมวิทยุ บอกรถนำห่าง200 เมตร
ดูนมให้น้องด้วยนะลูกดูนมให้น้องด้วยนะคะ
ไอ้หนูวิ่งไปบอก ไอ้หนู
ดูนมให้น้องด้วย
กูภัยครับกูภัย
ควันมันเข้า
คันดำในฝั่งวอ
ขณะนี้เนี่ยเราเริ่มเดินเข้าตำบลหนองสวรรค์นะครับ ตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองหนองบัวลำภู นะครับ <coughs> จอดแน่นอน
ยกของให้สูงไว้ยกของให้สูงไว้นะครับเด้อ
แม่แน่นอนจริงๆนะ จอดรถกันเลนสองเลย อ้าว แต่อย่าไปหาทำนะฮะอย่างเงี้ยไม่ดี <laughs> สาธุ <laughs> นะฮะก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครด้วยนะฮะ อยู่กู้ภัยคุณธรรมนะฮะเนี่ยขับรถเทรลเลอร์คันนี้รถปูนเลย โอ้อ้าวหนูอ้าวหลวงตาให้นมลูก โอ้หลวงตาให้นมไปกินนะโอ้โชคดีจริงๆนะฮะ หลวงตาท่านหยิบเองเลยนะครับหยิบนมรับประเคนเสร็จแล้วก็เอาให้เด็กนะฮะโอ้โห แหม
น้ำใส่เป็นน้ำมนต์เลยค่ะน้ำใส่เป็นน้ำมนต์ระวางไว้นะคะขวดสองขวดเสร็จแล้วก็เอาวางไว้เนาะน้องก็อยู่ด้านหลังนะคะ น้ำวางไว้นะคะใส่เป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะเสร็จแล้วก็วางไว้น้องน้องก็ช่วยยกด้านหลัง
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook
ได้ยินไหมคะใส่เป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะเสร็จแล้ววางไว้เลยค่ะน้องๆก็ช่วย
ไลฟ์นะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านชมฮะ
นะคะ
โอ้โหแล้วนี่คนเนี่ยนั่งรอกันตลอดทางจริงๆโอ้โห
จากเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดค่ะเสร็จแล้วก็วางไว้นะคะ
ยกสองมือจ้ะ
ยกทั้งหมดเลยพี่ยกมาทั้งหมดเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะไม่ต้องรอนะคะ
ยกสองมือ
เอาใส่นี่
ต้องรอนะ
พี่เอาใส่ในตะกร้านี่เลย
เอาไว้ข้างบนนั่นแหละแล้วจับนั่นแหละโอ้โห
เอาวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวน้องๆก็ช่วยยกค่ะวางไว้เลยนะคะ
เดี๋ยวไปดื่มที่บ้านเลยนะครับ
อ้าวให้เด็กหลวงตาบอกให้เด็กเลยอ้าวนี่ด้วยโอ้หลวงตาบอกให้เด็กนะ
เป็นน้ำมนต์
โอ้โชคดีจริงๆเลยได้นมหลวงตาบุญชื่นไปกินด้วย
น้องก็ยกไม่เป็นไรระวางไว้นะคะ ระวางไว้ วางไว้ค่ะเป็นน้ำมนต์เลยลูกค่ะเป็นน้ำมนต์เลยขวดสองขวดแล้วก็วางไว้เลยค่ะ